คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักประกาศิตโดยในวันนี้มีนักแสดงมาร่วมเข้าฉากหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือแพทณปภาซึ่งต้องรับบทเป็นน้องสาวคนสุดท้องที่แสนจะเอาแต่ใจ เอะอะก็กรีด เอะอะก็กรีด แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การแสดงเพราะในความเป็นจริงนักแสดงทุกคนล้วนแล้วแต่รักใคร่เอ็นดูแพทณปภา
โอ้โห ยากนะเนี่ยเดินออกเนี่ยยากด้วยนะจำได้ไหมล่ะจำได้ไหมจำไม่ได้ก็
จำไม่เลยได้
เปลี่ยนฐานก่อน
อ้อแต่ละคน มีทั้งหมั่นไส้จนอยากจะตีเขาให้จุก ผิดนิดผิดหน่อยก็โดนซ้ำเติมซะจนแทบจมแผ่นดิน แอะแพทค่ะ จะเชื่อแล้วค่ะว่าแพทเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในกองเจ๋งเจ๋ง คุณผู้ชมค่ะละครเรื่องรักประกาศิตนี้เป็นการพบกันครั้งแรกของนางเอกว่าที่เจ้าสาวอย่างแอฟ-ทักษอรกับ Poh Natthawut พระเอกผู้ใส่ใจในการงานชนิดที่เรียกได้ว่าว่างเมื่อไหร่เป็นต้องหันไปท่องบท
รักที่ไม่เคย
อยากรู้ว่าพวกแต่งงานแล้วเป็นยังไง
เห็นภาพชัดๆสักวัน
แต่แต่งไม่ได้
มีแค่ความรู้สึก
แอะ ว่างเมื่อไหร่ ต้องหันไปพูดคุยกับผู้กำกับถึงบทที่จะถ่ายทำในฉากต่อไป
ไปหาเธอทุกเช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำถ้ามันจะเจ็บ แล้วมันจะ
เฮ้ยตายตาย แอะบอกว่าว่างมา เป็นต้องหามุมสงบทำสมาธิเพื่อเตรียมใจในฉากอื่นๆ
ลงมาเป็นแต่ไปนะเธอที่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไง
ตายตาย ไม่ได้มีท่าทางตามที่เจ้บรรยายเลย ห่วงแต่ร้องเพลงทุกลมหายใจเข้าออก
ใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ
ท่องคล่องซะยิ่งกว่าท่องบทละครซะอีก แอะบอกค่ะ ถ้าคิดจะเอาดีทางนี้ เจ้แนะนำว่าไปออกเทปเลยค่ะปอออออ